สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า รีสอร์ทสิบเอ็ดหลัง ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกเอาไว้ว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสิบหกปีก่อน โดยที่ในตอนนั้นเนี่ย เขาเคยทำผิดพลาดอยู่ครั้งหนึ่ง จนทำให้เกิดเรื่องที่น่ากลัวขึ้น แล้วมันก็เป็นตราบาป ที่ติดตัวของเขามาถึงทุกวันนี้เลย และเขาก็บอกอีกว่า ตัวของเขาเองเนี่ย ก็ยังเสียใจ ยังรู้สึกผิดที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น และเขาก็ฝากเอาไว้อีกว่า เขาอยากเล่าเรื่องนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ ส่วนใครที่จะดุจะด่าหรือว่า จะติติงเขาเนี่ยครับ เขาก็ยินดีที่จะรับเอาไว้ เป็นความผิดของเขาแต่เพียงคนเดียว แล้วเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย ต้องย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อสมัยประมาณสักสิบหกปีก่อน ตัวของผมเนี่ยครับ ก็อาศัยอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด โดยที่ครอบครัวของผมเนี่ย ก็ค่อนข้างยากจน ไม่มีฐานะอะไรมากมาย ก็เลยทำให้ตอนที่ผมเกิดมา ผมทั้งขาดความรู้ ขาดคุณทรัพย์ ที่จะใช้ชีวิตปกติ ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ คืออย่าว่าแต่เป็นคนดีเลยครับ แค่ให้เป็นคนปกติก็ยังยากเลย แล้วถ้าเล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับ ไปถึงช่วงตอนที่จบม.สาม ผมก็ไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็ทำงานรับจ้างทั่วไป เพื่อหาเงินใช้ไปแต่ละวัน จนเวลาก็ผ่านไปไม่นาน ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกกับชีวิต เมื่อมันเกิดเหตุที่ว่า พ่อกับแม่ของผมเนี่ย ที่ปกติก็ทะเลาะกันไม่ค่อยพูดดีกันอยู่แล้ว ท่านก็ได้เลิกกันอีก จนครอบครัวของผมเนี่ย ก็ต้องแยกกันไปคนละทิศละทาง แม้กระทั่งน้องของผมเองซึ่งเป็นน้องแท้ๆก็ต้องแยกย้ายกันไปแล้วก็ไม่เคยได้ติดต่อกันอีกเลย ทำให้ชีวิตของผมตอนนั้น ก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับลูกพี่ลูกน้องที่รู้จักกัน ก็ต้องย้ายจังหวัดไปเลยครับ ไปอยู่จังหวัดในแถบภาคตะวันตก แล้วพอไปอยู่แบบนั้น ผมก็อยู่สุขสบายไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องหางานทำ แล้วก็เป็นโชคดีของผมที่ว่า ตอนที่ผมไปสมัครงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ทางพี่เจ้าของเขาก็ใจดี และก็ยินดีที่จะรับผมไว้ รีสอร์ทที่ผมไปสมัครมันก็ เป็นรีสอร์ทที่ไม่ใหญ่มาก คือมีบ้านทั้งหมดประมาณสักสิบสองหลัง ซึ่งทุกหลังเนี่ย ก็เป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้ แล้วก็เคลือบเงาลงเงาเอาไว้สวยงามเลย แล้วลักษณะที่ตั้งของบ้านแต่ละหลังนะครับ ก็จะไม่ได้อยู่เรียงกันเป็นแถวๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่จะกระจายอยู่บนพื้นที่ คือเจ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างอาร์ตพอสมควร เขาก็เลยสร้างบ้านเป็นจุดๆไว้ คือก็ดูสวยงามเลยครับ ในช่วงแรก ตอนที่ผมไปทำงาน ทางพี่เจ้าของก็ให้ผมทำหลายอย่างเลย ทั้งช่วยบริการลูกค้าช่วยยกกระเป๋า ดูแลรดน้ำต้นไม้ หรือว่ามีงานอะไรที่พอจะทำได้ เขาก็ให้ผมลองฝึกทำหมดเลย จนเวลาก็ผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่ง พี่ที่เป็นเจ้าของก็บอกว่า เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาเห็นว่าผมเนี่ย ดูค่อนข้างมารยาทดี พูดจาค่อนข้างดี ก็เลยอยากจะให้ผม ปรับตำแหน่งตัวเองขึ้นมา ไปช่วยทำงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์ แต่ว่าช่วงเวลาที่จะให้ผมทำเนี่ย อาจจะต้องเริ่มทำในช่วงกะกลางคืนก่อน แล้วก็ให้ทำคู่กับพี่อีกคนหนึ่ง ซึ่งพี่คนเนี่ยเป็นลูกน้องที่ค่อนข้างสนิทกับเขา แล้วก็อยู่มาค่อนข้างนาน เลยน่าจะสอนงานผมได้ วันนั้นพี่เขาก็บอกว่า เออ พี่เห็นเองอะพัฒนาได้ เดี๋ยวลองไปอยู่กับพี่เอี่ยวแล้วกัน พี่เอี่ยวกับพี่เนี่ยสนิทกัน ลองอยู่กะกลางคืนไปก่อน จะได้ให้เขาสอนงานด้วย แล้วก็เวลาที่อยู่กับเขาเนี่ย ก็พยายามเรียนรู้จากเขามาละกัน ตอนนั้นหลังจากที่พี่เจ้าของบอก ผมก็ดีใจมากเลย แล้วก็เปลี่ยนมาทำงานในช่วงกะกลางคืน ซึ่งในช่วงกลางคืนนั้นนะครับ ก็จะมีลูกค้าไม่เยอะมาก แล้วเวลาที่ไม่มีลูกค้า หรือว่าไม่มีใครมากวน ก็จะมีห้องอยู่หลังเคาน์เตอร์ ให้เข้าไปนอนไปงีบหลับได้ เพราะว่าที่หน้าเคาน์เตอร์ครับ ก็จะมีกริ่งอยู่อันหนึ่ง เวลาที่แขกมาเขาก็จะกดกริ่ง ถึงตอนนั้นก็ค่อยลุกออกมารับแขกก็ได้ ก็เลยจะค่อนข้างสบายหน่อย ซึ่งในวันแรกที่ผมย้ายมาเนี่ย พี่เอี่ยวก็สอนงานให้ผมก็เอาเสื้อรีสอร์ทมาให้ใส่ ก็สอนให้ทำนู่นทำนี่ ตอนนั้นผมก็ได้เรียนทำอะไรหลายอย่างเลย ทั้งการรับโทรศัพท์ ทั้งเรียนรู้เรื่องเบอร์ภายใน และก็เรื่องระบบกุญแจห้อง การจองของลูกค้าแบบต่างๆ จนเมื่อสอนไปเรื่อยๆครับ มันก็มาถึงจุดหนึ่ง ซึ่งพี่เขาบอกว่า สิ่งเนี้ยให้จำไว้ให้ดี เพราะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้ว ที่พี่อยากจะย้ำเอาไว้ แล้วแกก็บอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่รีสอร์ทแห่งเนี้ยมีแค่สิบเอ็ดห้องนะ คือให้จำใส่หัวเอาไว้เลย ส่วนห้องที่สิบสองเนี่ย คือห้องที่อยู่ด้านในสุด ให้นับว่าไม่มี แล้วไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง ก็ห้ามให้ลูกค้าเข้าไปพักอย่างเด็ดขาด วันนั้นพอได้ฟังผมก็พยักหน้าเลย แล้วก็ตกลงตามนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ถามอะไร คือมีสิบเอ็ดก็มีสิบเอ็ด เพราะว่ายังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยครับ ที่รอให้ผมจดจำอยู่ จนในช่วงเดือนนั้น ผมก็ทำงานไปตามปกติ ก็เริ่มจะคล่องขึ้นแล้วครับ ทำนู่นทำนี่เก่งขึ้น แล้วมันก็มีวันหนึ่ง ที่พี่เอี่ยวแกบอกว่า วันเนี้ย แม่ของแกป่วยหนัก ก็เลยอยากจะขอลางานไปสักพักหนึ่ง เพื่อจะกลับไปดูแลแม่ที่บ้านของแก ทำให้ในตอนนั้น ทางพี่เจ้าของเขาก็ถามว่า แล้วเอ็งจะอยู่ไหวไหมเนี่ย จะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า เพราะเขา ยังไม่อยากรับคนใหม่เข้ามา เพราะถ้ารับพนักงานมาเพิ่ม แล้วถึงตอนที่พี่เอี่ยวกลับมา คนก็จะเกิน เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่กัน ผมก็ตกลงครับ บอกว่าผมอยู่ไหว ผมอยู่ได้สบายเลย กลางคืนคนน้อยด้วย แล้วงานที่ผมทำเนี่ย ก็กำลังไปได้ด้วยดี หลังจากคุยกันเสร็จ ตอนที่พี่เจ้าของกำลังจะขับรถออกไปเนี่ย แต่อยู่ๆ แกก็ถอยหลังกลับมา แล้วแกก็เปิดกระจกหน้าต่าง แล้วแกก็ถามขึ้นมาว่า เออ พี่เอี่ยวบอกแล้วใช่ไหม ว่ารีสอร์ทของเราเนี่ย มันมีทั้งหมดแค่สิบเอ็ดหลัง ผมก็พยักหน้าครับ แล้วก็บอกพี่เจ้าของไปว่า พี่เอี่ยวบอกแล้ว แกย้ำให้ฟังแล้วรอบหนึ่ง พี่เจ้าของเขาก็เลยโอเค แล้วก็ปิดกระจกแล้วก็ขับรถออกไป ในช่วงนั้น ผมก็ทำงานกะกลางคืนคนเดียว ก็รับลูกค้าดูแลลูกค้าบริการลูกค้าในเรื่องต่างๆซึ่งทุกอย่างมันก็ปกติดีไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไปเลย แต่คุณผู้ฟังครับ ก็ปรากฏว่า หลังจากวันนั้นเนี่ย มันก็มีวันหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงวันที่ พี่เอี่ยวหยุดงานไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ มันก็มาถึงวันที่ว่า ผมได้ทำสิ่งผิดพลาดแบบที่ไม่น่าให้อภัย ในคืนวันหนึ่งนั้นนะครับ หลังจากที่ผมรับลูกค้า ซึ่งเป็นครอบครัวสุดท้ายจนเสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่า รีสอร์ททั้งหมดสิบเอ็ดหลังเนี่ย ก็เต็มหมดครบพอดีเลย ผมก็เลยเดินมานั่งพัก ก็นั่งดูนู่นดูนี่ไม่คิดอะไร จนเวลาก็ผ่านไปครับ จนถึงช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่ม ที่ทุกอย่างเงียบสงบหมดแล้ว ผมก็เลยเดินเข้าไปในห้องพักที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ แล้วก็กะว่า จะเอนหลังแล้วก็ นอนหลับไปสักงีบหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะครับ หลังจากที่ผมหลับไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงกริ่ง คือเป็นเสียงของลูกค้าครับ มากดกริ่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ เอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดตา แล้วก็รีบเดินออกไปที่เคาน์เตอร์ทันทีเลย แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ตอนที่ผมเดินออกมาน่ะ ผมเห็นลูกค้าท่านหนึ่ง เป็นผู้ชาย ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว คือท่าทางค่อนข้างภูมิฐานเลย แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับว่า ตัวของเขาเนี่ยครับ น่าจะเมาด้วย แล้วก็มาคนเดียว แล้วพอเขาเห็นผมปุ๊บ เขาก็บอกว่า อยากจะขอจองห้องพักสักห้องหนึ่ง แล้วก็รีบเร่งให้ผมอะครับ จัดหาห้องให้เขา ตอนนั้นผมก็เลยบอกไปว่า เออ ผมต้องขอโทษด้วยครับ พอดีบ้านพักของทางรีสอร์ทเนี่ย เต็มหมดทุกหลังแล้วครับ แต่หลังจากที่ผมพูดออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมได้เห็นว่า เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง แล้วก็หยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา แล้วสิ่งที่เขาทำอะครับ เขาควักเงินออกมาประมาณสัก สามพัน แล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้ผม แล้วเขาก็บอกว่า ที่พี่ให้เนี่ย พี่ให้เป็นสินน้ำใจ ไม่รวมกับค่าห้องด้วย แล้วถ้าหากไม่ลำบากเกินไป อยากให้หาห้องหลุด หรือว่าหาห้องให้เขานอนสักห้องหนึ่ง ซึ่งถึงตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่า ผมจะหาบ้านหาห้องที่ไหนมาให้เขานอน แต่กับทิปที่มากถึง สามพัน มันก็เลยทำให้เด็กที่ยากจนอย่างผมเนี่ย จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนั้นผมก็ถามย้ำออกไปอีกว่า ตกลงพี่เนี่ย จะพักที่นี่จริงๆใช่ไหม แล้วผมก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วก็บอกกับเขาว่า ถ้าพี่อยากจะพักจริงๆมันมีบ้านพักเหลืออีกหลังหนึ่ง แต่บ้านหลังเนี่ย ผมจะคิดแค่ครึ่งราคา แต่ผมขออย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวของพี่เนี่ย จะต้องเช็คเอาท์ก่อนเจ็ดโมง แล้วก็ห้ามสายเป็นอันขาด นั่นแหละครับ บ้านที่ผมหมายถึงก็คือ บ้านพักหมายเลขสิบสอง ที่พี่เอี่ยวกับพี่เจ้าของนะครับ ได้สั่งห้ามกับผมไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามให้แขกเข้าไปพักอย่างเด็ดขาด แต่ด้วยความโลภของผมเนี่ย ความอยากได้เงินความอยากมี ผมก็ไม่สนแล้วครับ และก็ออกอุบายว่า จะให้พี่เขาเช็คเอาท์ก่อนเจ็ดโมง ซึ่งเวลาเนี่ย จะเป็นเวลาก่อนที่พี่เจ้าของจะมา เพื่อที่ผมจะได้เก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เหมือนกับว่าไม่มีคนมาพัก ในตอนนั้น หลังจากพูดคุยกันปุ๊บ พี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็โอเค ตอบตกลง บอกว่าเดี๋ยวจะรีบออกไป ผมก็เลยบอกเขาว่า งั้นพี่นั่งรอก่อน แล้วผมก็เลยเสิร์ฟน้ำให้เขาแก้วหนึ่ง แล้วก็หยิบพวกไม้กวาด พร้อมกับไม้ถูพื้น เดินตรงไปที่บ้านพักหมายเลขสิบสอง ผมก็ไม่คิดอะไรครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกอย่างมันก็ดูปกติดี จนเมื่อผมไปถึงบ้านหลังนั้น ผมก็ไขกุญแจเข้าไปเลย แต่คุณผู้ฟังครับ พอเปิดเข้าไปเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นน่ะ คือมันปกติหมดทุกอย่างเลย บ้านก็ยังสะอาด จนแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ แค่กวาดเอาฝุ่นออกพอเป็นพิธีเท่านั้นเอง แล้วน้ำไฟอะไรทุกอย่างเนี่ยครับ ก็ยังใช้ได้ปกติดีอยู่ แล้วพอรู้แบบนั้น ผมก็เลยรีบเดินกลับมา แล้วก็บอกพี่เขาว่า โอเค พร้อมแล้ว แล้วก็ช่วยเขายกกระเป๋า เดินไปที่บ้านหลังนั้นทันที ในคืนนั้น หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จ ผมก็มานั่งคิดเลยว่า โอ้โห วันนี้ผมโชคดีจริงๆ คือได้ทิปเป็นเงินสดถึง สามพัน แล้วค่าห้องนั้นนะครับ ผมก็น่าจะได้อีกครึ่งราคา โดยที่ไม่ต้องลงบัญชี แล้วเงินนั้นก็จะกลายเป็นเงินของผมไปเลย แต่ในแวบหนึ่งอะครับ ด้วยความที่ตัวของผมเองอะ ผมก็คิดนะครับว่า ผมไม่ชอบการทุจริต แต่ผมก็เลือกจะทำ เพราะคิดว่า ทำแค่ครั้งเดียว ก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอก แล้วต่อไปก็จะไม่ทำอีก จนเวลาก็ผ่านไป ด้วยความที่ผมงีบไปแล้วตอนหัวค่ำ ผมก็เลยนอนไม่หลับแล้ว ก็เลยนั่งดูทีวี นั่งอ่านหนังสือการ์ตูน นั่งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่ผมนั่งพักผ่อนอย่างสบายใจเนี่ย มันก็กลับกลายเป็นว่า ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง เป็นเสียงเพลงอะครับ ดังออกมาจากด้านในรีสอร์ท แล้วอะไรรู้ไหมครับ เสียงเพลงที่ผมได้ยินก็คือ มันเป็นเสียงเพลงงานวันเกิด Happy Birthday to you อะไรแบบเนี้ยครับ แต่ว่า เสียงที่ผมได้ยินนั้นนะครับ มันถูกร้องโดยคนนับสิบคน คือดังก้องประสานเสียงออกมาเลย แล้วก็ดังออกมาจากด้านในรีสอร์ท ถึงตอนนั้นเนี่ย ผมก็เลยลุกขึ้น แล้วก็มองเข้าไป แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่า มันดังออกมาจากบ้านหลังไหน แต่ด้วยเซนส์ของผมเนี่ย ผมก็คิดว่า น่าจะดังออกมาจากบ้านหลังใหญ่สุด ที่มีคนเข้าพักเป็นกลุ่ม เข้ามาตั้งแต่เย็น และผมก็กลัวว่า ถ้าหากผมปล่อยไว้เนี่ย อีกไม่นาน บรรดาแขกคนอื่นที่เข้ามาพัก ก็จะต้องโทรมาร้องเรียนแน่นอน ทำให้พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยเดินเข้าไปเลย หยิบไฟฉายอันหนึ่ง แล้วก็เดินไปในรีสอร์ท เพื่อที่จะไปขอความร่วมมือครับ ขอให้เขาลดเสียงลงสักหน่อยหนึ่ง แต่คุณผู้ฟังครับ พอผมเดินเข้าไปเนี่ย พอเดินไปถึงบ้านหลังใหญ่ปุ๊บ ซึ่งจากภาพที่ผมเห็นเนี่ย ผมก็พบว่า บ้านหลังที่เขามากันหลายคน มันปิดไฟหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครส่งเสียงดังเลย แล้วพอผมตั้งใจฟังอีกที ผมก็พบว่า บ้านที่เสียงดังอะครับ ที่ร้องเพลง Happy Birthday มันคือบ้านหลังที่ถูกห้าม ก็คือรีสอร์ทหมายเลขสิบสอง ที่มีแขกผู้ชาย เข้ามาพักแค่คนเดียว ซึ่งถึงตอนนั้น เอาจริงๆอะครับ ผมก็อึ้งเหมือนกันว่า เขามาคนเดียว และเขาจะเสียงดังได้ยังไง แต่จากเสียงที่ผมได้ยิน อีกใจหนึ่งก็คิดว่า หรือจะเป็นไปได้ว่าพี่เขาเนี่ย เปิดเทป แต่ก็นั่นแหละครับ จะอะไรก็ตามแต่ แต่เสียงมันดังจริงๆ ผมก็เลยเดินเข้าไปเลย แล้วคุณผู้ฟังครับ ยังไม่ทันที่ผมจะเข้าไปถึงเลย ซึ่งจากที่ผมเห็นไกลๆเนี่ย ผมได้เห็นว่า บ้านหลังนั้นนะครับ มันมีคนอยู่มากมายเลย เป็นจำนวนมากกว่าสิบคน แล้วพอเห็นปุ๊บ ผมคิดในใจเลย ว่าผมน่าจะพลาดแล้ว แล้วเขาไม่ได้มาคนเดียวด้วย แต่กลับมาเป็นสิบสิบคนเลย แล้วก็ไปอัดอยู่ในบ้านขนาดกลางหลังนั้น รวมทั้งถ้านึกย้อนกลับไป ถ้าหากนับรวมจากค่าทิป จากค่าห้องที่เขาให้ผมแล้ว ถ้าเขาหารกันเนี่ย ก็คงเหลือกันไม่กี่บาทเอง ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนั้นก็เลยค่อยๆเดินเข้าไป พอเดินเข้าไปปุ๊บ แล้วผมก็ได้พบว่า ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าระเบียง แล้วก็เห็นผู้หญิงอีกสองคนนะครับ นั่งคุยกันอยู่ที่โต๊ะด้านนอก และพอมองผ่านหน้าต่างเข้าไป ซึ่งเป็นหน้าต่างที่ไม่ได้ปิดม่าน ผมก็ได้เห็นว่า ข้างในเนี่ย มีคนอยู่เพียบเลย น่าจะเป็นสิบสิบคน แต่อะไรรู้ไหมครับ แต่มันกลับกลายเป็นว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย มันมีสิ่งที่แปลกอยู่ คือผมได้เห็นว่า คนทั้งสิบกว่าคนนั้นนะครับ ที่อยู่ในบ้าน ได้ยืนล้อมพี่ผู้ชายอยู่ โดยที่พี่ผู้ชายคนนั้นนอนอยู่บนโต๊ะอาหาร ในสภาพที่ถอดเสื้อ แล้วก็มีเทียนที่จุดไฟ ปักอยู่บนตัว ซึ่งมันเหมือนกับว่า พี่ผู้ชายคนนั้นนะครับ ได้กลายเป็นเค้ก ให้เพื่อนที่ยืนอยู่รอบๆเนี่ย ได้เป่าเทียนบนตัวของเขา ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยครับ ทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมบอกเลยว่า ผมขนลุกไปหมดเลย ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน คือไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกัน แล้วทำไมถึงทำอะไรที่มันแปลกแบบนั้น ก่อนที่ผมจะเห็นอีกว่า หลังจากที่เป่าเทียนเสร็จนะครับ เขาก็กินเลี้ยงเต้นกันอย่างสนุกสนานเลย ผมก็เลยยกมือไหว้พี่คนที่อยู่ข้างนอก แล้วก็ขอกับเขาว่า พี่ครับ ผมอยากจะขอความร่วมมือหน่อย อยากให้พี่ๆช่วยลดเสียงลงหน่อย เพราะเดี๋ยวบ้านอื่นๆ เขาจะมาร้องเรียนผม แต่หลังจากที่ผมพูดออกไป พี่คนนั้นเขาก็พยักหน้า แต่ก็ไม่ตอบนะครับ ผมก็เลยเออ ช่างเขา แล้วก็จะเดินกลับมา แต่ตอนที่ผมหันหลังเดินกลับมาเนี่ย พี่เขาก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มึงเป็นใครวะ กูไม่เคยเห็นหน้ามึงเลย แล้วมึง จะเข้าไปกินกับพวกกูไหม หลังจากที่ผมได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็งงเลย ก็ทำตัวไม่ถูกด้วย ก็เลยหันกลับไปยิ้ม แล้วก็บอกเขาว่า ไม่ดีกว่าครับ ผมไม่อยากรบกวน แล้วก็รีบเดินกลับออกมาเลย แต่ถึงตอนนั้น ผมก็คิดแล้วนะครับว่า เสร็จจากงานเนี้ย ผมเดือดร้อนแน่ๆ กับคนที่เข้ามากันเป็นสิบคนเนี่ย แล้วก็เมากันขาดสติแทบทุกคนเลย รวมทั้งบ้านนี้ก็ห้ามเปิดด้วย แล้วเวลาตอนนั้นน่ะ ก็น่าจะเกือบประมาณตีหนึ่งแล้ว แล้วถ้าจะให้เขาเช็คเอาท์ก่อนเจ็ดโมง มันก็คงไม่ทันแน่นอน ตอนนั้นก็เลยกลับมานั่งที่เคาน์เตอร์ ก็คิดว่าจะทำยังไงดีแต่ก็คิดไม่ออก แล้วก็จะเข้าไปนอนในห้องด้านหลัง แต่พอไปนอนเนี่ยผมก็นอนไม่หลับแล้วเพราะว่ารู้สึกกังวลด้วย ก็เลยผุดลุกผุดนั่ง เดินเข้าเดินออก ไปดูที่บ้านหลังนั้นอยู่หลายครั้ง จนเวลาก็ผ่านไป น่าจะถึงเกือบประมาณสักตีห้า ที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว คือคนในบ้านเริ่มเงียบสงบแล้ว ไฟในบ้านก็ถูกปิดลง พร้อมกับเสียงคนที่เฮฮาก็เงียบหายไปแล้ว พอเห็นแบบนั้นผมก็โล่งใจ ก็รู้สึกโล่งใจประมาณหนึ่ง แล้วก็คิดว่า เดี๋ยวปล่อยให้พวกเขานอนสักพักหนึ่งก่อน สักประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปปลุก ซึ่งก็น่าจะประมาณสักหกโมงหกโมงกว่าๆพวกเขาก็น่าจะเก็บของออกไปได้ทัน แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปเนี่ยครับ ด้วยความที่ผมยังไม่ได้นอน ผมก็ค่อยๆแอบเอนหลัง โดยที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมกลับวูบหลับไปช่วงหนึ่ง แล้วมันก็กลายเป็นว่า ตอนที่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ มันเป็นช่วงเวลาหลังเจ็ดโมงไปแล้ว และพอเกิดขึ้นแบบนั้น ผมใจหายเลย แล้วผมก็เห็นอีกว่า รถของแขกที่เข้ามาพักเนี่ยครับ ยังจอดอยู่ที่เดิมเลย แต่ก็ยังโชคดีที่ว่า วันเนี้ย พี่เจ้าของน่าจะมาเลท เขาก็เลยยังไม่เข้ามา พอผมตั้งสติได้ ผมก็เลยรีบเดินเข้าไปเลย ตรงไปที่บ้านหลังนั้นทันทีเลย เพื่อจะไปไล่เขาออกไป จนเมื่อผมไปถึงนะครับ ผมก็รีบเคาะประตูบ้าน พร้อมกับปากตะโกนออกไปเลย เพื่อจะเรียกให้พวกเขาตื่น แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า หลังจากที่ผมเคาะไปสักพักหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กลับกลายเป็นว่า ภายในบ้านหลังนั้นนะครับ มันเงียบสงบไปหมดเลย คือเหมือนกับว่า ไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียวเลย แล้วเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยเอากุญแจสำรองที่อยู่ในมือเนี่ย พยายามไขเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วพอไขเข้าไป ผมก็ได้พบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น มันแทบจะทำให้ผมเป็นลม แล้วก็ล้มพับลงไปเลย สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นพี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ที่ใส่เสื้อเชิ้ต ที่เป็นคนมาเปิดบ้านแล้วก็ควักทิปให้ผมสามพัน ได้นอนตายอยู่ในสภาพเดียวกับเมื่อคืน คือนอนอยู่บนโต๊ะอาหาร ในสภาพที่ไม่ใส่เสื้อ ใส่กางเกงขายาวตัวเดียว แล้วสิ่งที่อยู่บนตัวของเขาอะครับ มันกลับไม่ใช่เทียน คือเมื่อคืนผมเห็นเป็นเทียนนะครับ แต่ตอนเช้าที่ผมเห็นเนี่ย มันกลับกลายเป็นธูป ถูกจุดอยู่เป็นกำใหญ่ๆเลย แล้วก็ใส่เอาไว้ในมือของพี่เขาครับ แล้วก็พนมค้างอยู่บนหน้าอก และก็นั่นแหละครับ ทันทีที่ผมเห็นปุ๊บ ผมแทบช็อกเลย แล้วสภาพของพี่เขาเนี่ย ก็ยังนอนอ้าปากค้าง นอนตายตามไม่หลับ แล้วก็มีรอยไหม้ที่คอที่หน้าอกด้วย จนผมถึงกับต้องร้องตะโกนออกมา หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้แล้วครับ ผมสติแตก ก่อนที่ป้าแม่บ้านจะวิ่งมา แล้วก็ตะโกนเรียกลุงคนสวนมาอีกที แล้วพอลุงคนสวนมาเนี่ย ก็ช็อกเลย แล้วแกก็ถามกับผมว่า ไอ้น้อง พี่เจ้าของไม่ได้บอกเหรอ ว่าบ้านหลังเนี่ย ห้ามเปิดให้พักอย่างเด็ดขาด แล้วแก ก็รีบหยิบโทรศัพท์ แล้วก็โทรหาพี่เจ้าของทันที หลังจากนั้นอีกไม่นาน พี่เจ้าของก็มาถึง และพอได้ทราบเรื่องราวจากผมทั้งหมดปุ๊บ แกก็โมโหหนักเลย แล้วก็สาปแช่งผมว่า สิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ย ผมจะต้องได้รับกรรมอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ผมก็ยกมือไหว้เขา แล้วก็ยอมน้อมรับทุกอย่าง แล้วหลังจากที่พี่เจ้าของตั้งสติได้ แกก็ใจเย็นลงแล้วก็มาเล่าให้ผมฟังว่า บ้านหลังเนี้ย เคยเปิดให้บริการมาก่อน แต่จนถึงวันหนึ่ง มีลูกค้ากลุ่มใหญ่เข้ามา น่าจะเข้ามาพักสักสิบกว่าคน แล้วเขาก็จัดวันเกิดกัน แต่จนถึงในช่วงกลางดึก เขาก็เกิดหิวกันแล้วของกินน่าจะหมด ก็เลยขอเหมารถตู้ของรีสอร์ทเนี่ย รวมทั้งคนขับด้วย เพื่อจะออกไปกินต่อในเมือง แต่ก็ปรากฏว่า รถตู้ของรีสอร์ทคันนั้นนะครับ รวมทั้งคนขับที่เป็นพนักงานของรีสอร์ท ได้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตหมดทั้งคันเลย แล้วหลังจากนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ พอเคลียร์ศพทั้งหมดเสร็จปุ๊บ ก็ลากรถกลับมาที่รีสอร์ท ทำให้พี่เขาคิดว่า จิตสุดท้ายของคนที่ตายเนี่ย ที่เพิ่งจัดงานวันเกิดกันไป น่าจะตามกลับมาที่รีสอร์ท เพราะเป็นที่ที่เขามีความสุข เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา ซึ่งมันก็คือบ้านหลังนั้นนะครับ บ้านหลังที่สิบสอง จนมันก็เลยกลายเป็นว่า ตั้งแต่วันนั้น น่าจะประมาณสักหกปีก่อน ไม่ว่าใครจะเข้ามาพัก ส่วนมากก็จะโดนหนัก บางคนก็วิ่งหนีออกมา บางคนก็เช็คเอาท์กลางดึก แต่ว่ายังไม่เคยมีใครต้องตาย แล้วคนเนี่ยก็เป็นคนที่ตายรายแรก จากการไม่เชื่อฟัง และความเห็นแก่ตัวของผม และก็นั่นแหละครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยครับว่า จากภาพที่ผมเห็นเมื่อคืน ผมจะเห็นพวกผีเหล่านั้นนะครับ จับคนมาทำเป็นเค้ก แล้วก็เป่าเทียนอย่างน่าสยดสยอง แล้วก็ทำให้คนตายแบบนั้น แล้วผมก็ไม่อยากคิดเลยครับว่า พี่คนที่ผมปล่อยให้เข้าไป เขาจะต้องทรมานมากขนาดไหน ที่ต้องนอนอยู่บนโต๊ะ แล้วก็มีผีจำนวนมากกว่าสิบตน มายืนร้องเพลงอยู่ข้างๆ จนมาถึงในปัจจุบันนี้ ผมก็ยังคงรู้สึกผิดอยู่ ยังคงรู้สึกเสียใจอย่างเป็นที่สุดเลย ที่วันนั้นผมโลภ แล้วก็กระทำสิ่งที่ไม่สมควรขนาดนั้น ซึ่งถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ ย้อนไปถึงในวันนั้นเนี่ย ตอนที่ผมพูดคุยกับผี หรือวิญญาณที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ ที่อยู่หน้าบ้านพักอะครับ แล้วในตอนที่ผมหันหลังกลับมา แล้วเขาเรียกผม แล้วบอกกับผมว่า จะเข้าไปกินข้างในด้วยกันไหม ผมก็คิดนะครับว่า ถ้าวันนั้นผมเข้าไปกินกับเขา แล้วก็ตายให้จบๆไปเลย มันก็อาจจะดีเสียกว่า